ครั้นสดับข่าว การจากไปของพระโอรสแล้ว ก็ถูกความโศกเข้าครอบงำ ทรงตรอมพระทัย ไม่เสวยพระกายาหาร เป็นเวลาหลายวัน มีพระวรกายสู้ผอมลงไปเรื่อยๆ ใครจะปลอบโยนอย่างไรก็ไม่รับฟัง พอครบเจ็ดวัน จึงมาพิจารณาถึงความทุกข์ เพราะความพลัดพรากจากบุคคลอันเป็นที่รักว่า ความโศกของเรานี้เนี่ย เกิดขึ้นแต่สิ่งที่เรารัก ทำให้เราเนี่ยละเลยราชกิจ เพื่อประโยชน์สุขของมหาชน หากเราจะไม่มีความรักแล้ว ความโศกก็จะไม่บังเกิดขึ้นเลย เอาเถิด ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขึ้นชื่อว่าความรักในสิ่งใดๆ ทั้งที่มีวิญญาณครอง หรือว่าไม่มีวิญญาณครอง อย่าได้เกิดขึ้นแก่เราเลย เมื่ออธิษฐานจิตมั่นอย่างนี้แล้ว ตั้งแต่นั้นมา พระราชาก็ไม่ยอมเป็นทุกข์เพราะความรักต่อใครอีกเลย พระราชาครั้นสดับแล้วก็อนุโมทนา แล้วตรัสถามต่อไปว่า สัตบุรุษ ท่านเห็นอารมณ์ใดเล่าจึงเป็นผู้ไม่โกรธ ชาตปานีกราบทูลว่า ข้าแต่มหาราช ข้าพระองค์ เคยเป็นดาบส ชื่อว่าอารกะ เจริญเมตตาจิตเจ็ดปี อยู่ในพรหมโลกเจ็ดกัป ด้วยเมตตาภาวนา ที่สั่งสมมานาน เพราะฉะนั้น แม้ในภพชาตินี้เนี่ย จึงเป็นผู้ที่ไม่โกรธ เมื่อชาตปานี กราบทูลคุณธรรม สี่ประการของตนอย่างนี้แล้ว ก็ได้ทูลยกย่องปุโรหิตธรรมทัตว่า เป็นบัณฑิต ที่พระองค์ไม่ควรกลั่นแกล้งประทุษร้าย ส่วนการกะเสนาบดี เป็นผู้มากไปด้วยความโลภ ความโกรธและความหลง ชอบกินสินบน กระทำตนเหมือนมหาโจรที่หลบซ่อน อยู่ในพระราชวัง ชาวพระนครไม่ได้ฟังแล้ว จึงช่วยกันจับเสนาบดีทุบตีจนตาย ตั้งแต่นั้นมา ธรรมทัตบัณฑิต ก็ได้รับความไว้วางใจ ให้ทำหน้าที่ช่วยบริหารราชการแผ่นดิน จนประเทศชาติเจริญรุ่งเรือง เห็นไหมจ๊ะ ว่าการยกย่องคนดี ที่ทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ยกย่องคนดีมีศีลธรรม ก็จะทำให้ชีวิตของเราน่ะ เจริญรุ่งเรืองตามไปด้วย เพราะฉะนั้น ให้หมั่นพิจารณา ดูข้อบกพร่องของตัวเองเสมอว่าที่ผ่านมานั้น เราน่ะเป็นคน มีอคติความลำเอียงหรือเปล่า เป็นคนหูเบาหรือเปล่า ถ้ามีก็รีบแก้ไขปรับปรุงกันไป ไม่มีอะไรสายเกินไปสำหรับการฝึกฝนอบรมตนเอง ให้เป็นคนดี มีใจซื่อตรง เพราะชาตินี้น่ะ เราเกิดมาเพื่อแก้ไขตัวเองอยู่แล้ว ถ้าแก้ไขได้ในชาตินี้ ภพชาติต่อไป เราก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆหากเราฝึกในเรื่องหยาบๆภายนอกได้ดี มันแก้ไขข้อบกพร่องอยู่เสมอ เป็นคนหนักแน่นในความเที่ยงธรรม เป็นผู้มีใจเที่ยงตรง เหมือนตาช่าง เมื่อปฏิบัติธรรมก็จะมีใจเที่ยงตรง ต่อหนทางพระนิพพาน ได้เข้าถึงพระธรรมกายภายใน ได้อย่างรวดเร็ว ดังนั้น ให้ลูกๆทุกคน หมั่นฝึกฝนตนเรื่อยไป แล้วก็ฝึกใจนะให้หยุดนิ่ง ให้เข้าถึงพระรัตนตรัยกันให้ได้นะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องนำบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว รู้แจ้ง เห็นแจ้งแทงตลอด ทั้งทางโลกและทางธรรม ให้เข้าถึงพระธรรมกายได้ โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุข